นี่ก็เป็นพอตที่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ เปลี่ยนกระถางจากแอสโตรพอตเล็กเป็นพอตที่ใหญ่ขึ้น เพื่อทำให้ไม้โตไวขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Wanverr Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้หวานมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนานค่ะ ไม่ได้อัปเดตหลายวันเลย ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยขอเวลาสั้นๆในหนึ่งคลิปในวันนี้ค่ะ ในการเปลี่ยนกระถางแอสโตรไฟตัมค่ะ จากพอตเล็กๆนะคะ ก็เป็นพอตที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนกันเลย แล้วก็จะทำให้ไม้ได้โตไวขึ้นด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการแยกพอตนะคะ ก็จะมีเป็นมะพร้าวสับนะคะ ไว้รองก้นกระถาง หวานใช้เป็นขนาดเล็กนะคะ มะพร้าวสับเล็กไว้รองก้นกระถางค่ะ กันดินร่วงเนาะ แล้วก็มีดินค่ะ ดินที่ผสมหินภูเขาไฟเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อให้ดินโปร่งขึ้นด้วยค่ะ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์มะพร้าวสับนะคะ ก็เป็นสูตรที่หวานผสมกันเองนะคะ แล้วก็จะมีหินโรยหน้าซึ่งใช้เป็นหินแม่น้ำค่ะ หินแม่น้ำเบอร์ใหญ่หน่อยเพราะว่ากระถางเราค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็ต้นไม้จะได้มีโพรงที่โปร่งด้วยนะคะ เวลารดน้ำก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นกระถางค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นพอตที่กว้างหน่อยเพราะว่าเรามีหลายต้นนะคะ สำคัญเลยค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะสำหรับไว้ให้ต้นไม้นะคะ โตเร็วแล้วก็จะเป็นปุ๋ยที่เร่งดอกเร่งสีด้วยนะคะ ซึ่งหวานก็ใช้เป็นตัวนี้นะสตาร์เกิลจีค่ะสำหรับกันแมลงมารบกวนในดินนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายต้นไม้ค่ะ เราจะทำการแยกพอตแอสโตพอตนี้นะคะ เพื่อให้ต้นเขาได้ขยายแล้วก็มีพื้นที่ในการโตมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ทำการค่อยๆบีบกระถาง ให้ไม้มีความคล่องตัวขึ้นนะคะ คลายความแน่นค่ะ พอเริ่มหลวมนะคะ พอเริ่มหลวม เราก็ค่อยๆดึงต้นไม้ค่ะ ออกมาได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดินเอาดินออกกันก่อนนะคะ เรานำมะพร้าวสับเล็กค่ะ รองก้นกระถางได้เลย จากนั้นใส่ดินลงไปค่ะ จับแอสโตลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นใส่สตาร์เกิลจีค่ะ เพื่อป้องกันแมลงมารบกวนต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยนะ ใส่กันไว้ก่อนค่ะ เราก็ ใส่ เว้นระยะห่างนะคะ เพราะว่าตัวปุ๋ยเนี่ยเขาจะมีความร้อนนะ เป็นสารเคมีนะคะ อาจจะทำให้ต้นไม้ ผิวแย่ได้นะคะ เราก็ค่อยๆใส่ห่างๆไปค่ะ ตามด้วยหินโรยหน้าเลยค่ะ จะใช้เป็นเมล็ด popper นะคะ เม็ด popper หรือว่าเป็น ดินญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ ค่อยๆจัดไม้ค่ะ การเปลี่ยนกระถางแอสโตรไฟตัมก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านสามารถทำได้เลยค่ะ ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติม สามารถเขียนใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าหวานมีเวลาว่างก็จะมาอัปเดตคลิปให้อีกนะ ช่วงนี้งานเยอะต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกเช่นเคยค่ะ ยังไม่ผ่านพ้นเทศกาลช่วงนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ